มาเด้อกินข้าวนำกันครับผม เที่ยงแล้วพากันมากินข้าว มีหยังกินดอกเด้อครับนี่ บักขามหวานกินกับข้าว ไผเคยกินแหน่ครับผม กินข้าวกับบักขามหวาน แซ่บอีหลีพี่น้อง กินข้าวกับบักขามหวาน ไผเคยกินแหน่ครับ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บอีหลี ลองเบิ่งเด้อครับ กินข้าวกับบักขามหวานนี่ ขามหวาน